สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ จะพบกันช่วงยามบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ เผื่อว่าใน EP ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนที่สนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982723960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 0982723960 นะคะ ไม่ว่าจะโทรหรือว่า ID Line นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ 400 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ 400 บาทส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะหากท่านใดไม่สะดวกโอนเราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ 400 บาทส่งฟรีเช่นกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มี พระเครื่องนะคะ หลากหลายรายการเลยนะคะ มาให้รับชมกันนะคะ ดูองค์ที่ชื่นชอบนะคะ ถูกใจองค์ไหนก็ทักมาปิดกันได้นะคะ ในราคาย่อมเยานะคะ 400 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกันเป็น EP ที่ 95 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ รายการแรกของวันนี้นะคะ จะเป็นเหรียญ ของหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ วัดช่องแคนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ให้ดูนะคะ ด้านหน้านะคะ หน้าอาบาเช่นะคะ ปี05นะคะ องค์นี้ เนื้อค่อนข้างเก่าอยู่นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อทวดหน้าอาปาเช่ปี05นะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ จะเป็นสมเด็จเกศชโย6ชั้นนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ เนื้อจะออกแก่งๆนะคะ องค์นี้ เนื้อด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จเกศชัยโย6ชั้นนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4นะคะ อันนี้จะเป็นจอบนะคะ เก่าๆเลยนะคะ จอบหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะคะ เก่าๆนะคะเหรียญนี้ เนื้อด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ หล่อโบราณนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีตาเจดีนะคะ หรือว่าตาวัดแบบนี้นะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ อันนี้เนื้อจะออกเทาๆนะคะ จะไม่ขาวเท่าไหร่นะคะ ในกล้องจะดูเหมือนขาวๆนะคะ เนื้อตุ๊บตับนะคะ เนื้อเก่ามากนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ อันนี้จะเป็นรูปเหมือนนะคะ รูปเหมือนของหลวงปู่โต๊ะนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อผงนะคะ เนื้อจะขาวๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ จะมียันให้แบบนี้นะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื้อผงนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จเกศชัยโย7ชั้นนะคะ อันนี้จะ7ชั้นนะคะ ดูเนื้อนะคะ ผิวนะคะ มันๆเนื้อแข็งๆเลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เกศชัยโยนะคะ สมเด็จเกศชัยโย7ชั้นนะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่9นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีข้างแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกข้างหรือเปล่านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ หลังมีข้างนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 ส่งฟรีทุกรายการนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รุ่นแรกนะคะ ให้ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ จะมีจานด้วยนะคะ ตัวหนังสือคมนะคะ หลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้ปี04นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกปี04นะคะ 400 ส่งให้ฟรีนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อ แก่งๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 12 นะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญเหนือดวงนะคะ ให้ดูนะคะ เป็นของหลวงปู่ศิลานะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะคะ ชุบทองหรือเปล่านะคะ เหลืองๆนะคะ ท่านใดทราบนะคะ หรือว่ารู้จักนะคะ สนใจนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้นะคะ เหรียญเหนือดวงนะคะ ของหลวงปู่ศิลานะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 13 นะคะ อันนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อขันลงหินนะคะ เนื้อจะออกสีเงินเงินนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ เนื้อขันลงหินนะคะ ก้นจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 14 นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ อันนี้เก่ามากเลยนะคะ เนื้อ ให้ดูนะคะ เจ้าของเขาบอกว่าเนื้อเน่ามากเลยนะ เน่าๆนะคะ เน่าๆก็คือเก่าๆนะคะ แม่ค้าได้มาแบบนี้เลยนะคะ สวยอยู่นะคะ ให้ดูนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 15 นะคะ นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี 17 นะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ หลวงพ่อคูณปี 17 รุ่น 2 นะคะ เหรียญนี้ เหรียญจะออกดำๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณปี17รุ่น2นะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ ให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ 400ส่งฟรีนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ อันนี้จะเป็น พระผงของขวัญนะคะ ดูนะคะ อันนี้อยู่ในกรอบนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พระผงของขวัญนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 บาทส่งฟรีนะคะ ไปให้พร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญ ของหลวงพ่อเกษมนะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 ส่งให้ฟรีนะคะ ภาพไม่ชัดนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ เรียบๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงปู่ ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รุ่นแรกนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่20นะคะ อันนี้จะเป็น สมเด็จเกศบัวตูมนะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้เนื้อสวยนะคะ พิมพ์สวยนะคะ ผิว ด้านในแห้งๆนะคะ บน ผิวด้านบนจะออกมันๆหน่อยๆนะคะ เนื้อเก่าอยู่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จเกศบัวตูมนะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 21 นะคะ อันนี้จะเป็นเต่านะคะ ให้ดูก่อนนะคะ สวยนะคะ อักขระคมชัดเลยนะคะ เป็นเต่าของปู่หลิวนะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ สวยๆนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ 400 ส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 22 นะคะ อันนี้จะเป็น 25 ศตวรรษนะคะ ปี 2500 นะคะ สวยๆเลยนะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมียันให้แบบนี้นะคะ 25 ศตวรรษนะคะ ปี 2500 นะคะ เนื้อตะกั่วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ 400 ส่งให้ฟรีนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 23 นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ สวยๆนะคะ หูเชื่อมนะคะ เขาเรียกว่าหูเชื่อมขอบกระบอกนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีหูเชื่อมนะคะ ขอบกระบอกนะคะ 400 ส่งให้ฟรีนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ จะเป็นรายการที่ 24 นะคะ อันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ขุนแผนคู่นะคะ บ้านกลางนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ขุนแผนคู่บ้านกลางนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เนื้อเก่าๆอยู่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ ปลายทางก็ 400 ส่งฟรีนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ ดูองค์ที่ชอบนะคะ ถูกใจองค์ไหนก็ทักมาปิดกันได้นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982723960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 0982723960 นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรนะคะ ลูกค้าสนใจองค์ไหนก็สามารถทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ถูกใจก็ค่อยปิดกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ